มาอีกจังหวัดหนึ่งครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับจัดการประชุมติดตามความพร้อมในการจัดพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรนะครับและการจัดงานแสดงแสงแห่งศรัทธาวิสาขปุรณมีบูชาณเมืองโบราณศรีเทพครับ ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนประจำจังหวัดนะครับสำหรับการประชุมในวันนี้มีการแจ้งให้ทราบถึงการจัดพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรนะครับในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2518 ณ พุทธอุทยานเพชรบุระตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ติดตามการดำเนินการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการกระทำผิด เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะแล้วก็รายงานข้อมูลอุบัติเหตุแล้วก็สาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ในการนี้เองนะครับยังมีการจัดพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งมีการจัดงานแสงแห่งศรัทธาวิสาขปุรณมีบูชาณเมืองโบราณศรีเทพระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคมนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ครับส่งเสริมการท่องเที่ยวพื้นที่มรดกโลกศรีเทพให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ